วันนี้พามาดูต้นเสาวรสนะคะ แล้วเราก็จะมาทำวิธีปักชำเสาวรส โดยใช้กิ่ง หรือยอดของเขาเนี่ยนะคะ ปักเพื่อขยายพันธุ์โดยไม่ใช้เมล็ดค่ะ เสาวรสที่เห็นทั่วไปจะมีลูกสีม่วง สีเหลือง สีส้ม เสาวรสหรือกะทกรกฝรั่ง เป็นผลไม้ที่มาจากประเทศแอฟริกาใต้ จึงขึ้นได้ดีในประเทศไทยและทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีอากาศร้อนค่ะ ต้นนี้อายุประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ต้นเขาใหญ่มากและมีต้นเดียว ต้นอื่นถอนทิ้งหมดแล้วนะคะ เพราะว่าต้นเดียวก็เต็มกระถางแล้ว และก็เป็นต้นที่แก่แล้วสามารถเอาไปปักชำได้ค่ะ เราจะหากิ่งปักชำที่เป็นสีเขียวแล้วก็เหลือบๆสีม่วงๆนะคะ ถ้าเขียวอย่างเดียวเนี่ยเกรงว่าจะไม่ค่อยติด ได้กิ่งนี้แล้วค่ะ ตามจริงเสาวรสต้นนี้เนี่ยใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็สูงกว่านี้มาก เผอิญเมื่อ10กว่าวันก่อนเจอพายุเข้าไป เลยต้องตัดทิ้ง เราก็เลยนำมาปักชำก่อน แล้วก็ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เหี่ยวแล้วค่ะ ที่เราตัดไปแล้วเอาออกไม่หมด นี่คือกิ่งเมื่อ10กว่าวันก่อนนะคะ ที่ปักไว้ ก็ขึ้นดีค่ะ มียอดแทงแล้ว ทุกกิ่งเลยนะคะ เราปักเนี่ยเราต้องตัดใบออกสักข้อหนึ่งนะคะ หรือครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ตัดแล้วจะเห็นรูตรงนี้นะคะ ตรงหลอดเขาไม่ต้องกลัวค่ะ ปักไปเลยค่ะ ปักให้ลึกที่สุด ต้นเก่าเขาก็จะมีรูอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแผลเขาก็ปิดเองค่ะ เนี่ยค่ะ ใบก็ตัดออกอย่างนี้เลย นี่ไม่ใช่ตัวแมลงแทะนะคะ คือเราตัดเพื่อให้เขาคายน้ำ นี่คือยอดใหม่ที่แตกออกมาค่ะ อันนี้คือใบเก่านะคะ ไม่ได้ตัดออก แล้วก็มียอดกำลังแทงออกมาค่ะ ต้นนี้ยอดยาวมากแล้วค่ะ และหนวดเขาก็จะแห้งไปนะคะ กิ่งนี้สมบูรณ์มาก เราจะปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปักกิ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปักให้ไปลึกๆเลย ให้สุดข้อเลยนะคะ นี่อีกกิ่งหนึ่งก็ปักลงไปเลยค่ะ และช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ปักเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไว้กลางแจ้งเลยค่ะ กลางแจ้งในที่นี้ไม่ใช่กลางแดดนะคะ คือเราปักตอนเย็นแล้วก็ไว้กลางคืนเนี่ย เขาก็จะ อาจจะเจอฝนตอนกลางคืน แล้วก็อากาศเย็นหน่อย จะได้ไม่สลดหรือว่าเหี่ยวหรือเน่าค่ะ กิ่งที่ปักใหม่เราตัดใบออกเศษ3/4ของใบนะคะ เพื่อให้ดูว่าใบเขาไม่ร่วง ถ้าใบไม่ร่วงถือว่าติดแล้วค่ะ